ก็ขอขอบคุณ ทาง OKMD แล้วก็ทาง TKPark นะคะแล้วก็ผู้ที่มาเข้าร่วมนะคะในเป็นเกียรติในวันนี้ทุกๆท่านรวมทั้งผู้ที่ได้รับ รางวัลทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะคะก็ขอบคุณแต่ว่าต้องขออนุญาตว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน นะคะหมู่บ้านของคนเอ๊ะเรื่องการศึกษาไทยนะคะว่าการศึกษาไทยนั้นกำลังทำการศึกษาใช้ชีวิตใช้เวลาแห่งการเติบโตของเด็กๆนั้นมีคุณค่ากับชีวิตของเด็กๆมากน้อยแค่ไหนในเมื่อเราไม่ทราบจริงๆว่าโลกในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดต้องสร้างนะคะหรือว่าใส่ความรู้อะไรไปให้เด็กๆเหรอเขาถึงจะอยู่ในอนาคตได้ซึ่งตรงนี้ต้องหันมาเอ๊ะกันค่ะว่าจริงๆแล้วเด็กต้องการโอกาสแบบใดและเด็กวัยไหนที่สำคัญมากที่สุด เป็นธรรมชาติเลยค่ะจริงๆแล้วเหมือนเมล็ดพันธุ์นะคะต้องการพื้นที่ที่จะบ่มเพาะการเติบโตที่มีคุณค่าและมีความหมายที่สุดกับการเติบโตของเขานั่นคือช่วงของปฐมวัย0 ถึง 8 ขวบเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาพัฒนาการหรือแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์สายระบบประสาทวิทยาพูดตรงกันค่ะแต่เป็นคำขออนุญาตใช้คำง่ายๆนะคะว่า จริงๆแล้ว เด็กจะเติบโตขึ้นเป็นคนอย่างไรก็วัยนี้แหละค่ะวัยปฐมวัย สิ่งที่เราจะเตรียมเขาเหมือนกับการศึกษาสมัยก่อนที่ให้ด้วยความรักและหวังดีอย่างเดียวไม่พอ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กด้วยเด็กทุกคนจริงๆแล้วเกิดมาพร้อมกับเป็นคนที่มีพลังแห่งการอยากเรียนอยากรู้อยากทำอยากทดลองอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันน่าจะดีขึ้นมีอยู่ในหัวอกหัวใจของเด็กทุกคนแต่พลังเหล่านี้ได้รับการดูแลหรือไม่นะคะเด็กต้องการแค่โอกาสค่ะแค่ผู้ใหญ่เชื่อให้โอกาสแล้วเราจะเห็นว่าเด็กมีศักยภาพสูงมากทีเดียวนะคะนั้น ครูก้าเชื่อว่าจริงๆแล้วคนที่คิดแบบเดียวกับครูก้าและคนที่ทำงานทั้งที่ทำงานร่วมกันหรือทั้งที่ไม่รู้จักกันแต่แยกย้ายกันทำงานสิ่งนี้บนความเชื่อเดียวกันนี้มีอยู่มากมายก็ต้องขอบคุณที่วันนี้นะคะ รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่สะท้อนนะคะว่าสังคมกำลังให้ความสำคัญกับรากฐานของชีวิตมนุษย์กับรากฐานของการเติบโตของคนแล้วก็เมื่อกี้หลายๆท่านก็ได้พูดว่านี่คือรากฐานของความแข็งแรงของประเทศหรือของโลกด้วยซ้ำนะคะก็ขอให้ทุกคน หันกลับมานะคะดูแลพลังแห่งการเติบโตของเด็กๆให้เขามีติดตัวไปจนโตนะคะแล้วพร้อมที่จะอยู่กับโลกที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าเขาจะเจอโจทย์ไหนการเรียนรู้ที่มีความหมายกับชีวิตเขาคือ เขาไม่ต้องค้นพบอะไรค่ะค้นพบตัวเอง ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่ามีศักยภาพไม่ว่ายากแค่ไหนเจออุปสรรคอะไรเขาก็ผ่านไปได้ค้นพบว่าเขาเองนะคะเป็นคนที่สามารถทำงานหรืออยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็ค้นพบว่าคนอื่นก็มีคุณค่าไม่ว่าจะมีความแตกต่างหลากหลายยังไงเราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันและสิ่งที่สุดท้ายที่เขาควรจะค้นพบคือเขาเป็นคนที่ค้นพบว่าเขามีความสามารถมีศักยภาพที่จะดูแลนะคะธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ